นักกีฬาหลายคนอยากจะกำจัดความกลัว ออกจากในใจคุณ วันนี้วิธีง่ายๆเลย ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้น ดังนั้นเราจะสอนวิธีการกำจัดความกลัวที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเรา ไม่ต้องรอให้ใครมากำจัดหรือขยี้ความกลัวออกจากในใจเรา วิธี 5 ขั้นตอนง่ายๆนะที่เราจะต้องทำอันแรกเลยคือคุณจะต้องหาเพื่อนที่ใช่ให้เจอ เพื่อนที่ใช่คืออะไร เราทำสิ่งนั้นหรือจุดประสงค์ชีวิตหรือเป้าหมายของชีวิตอะทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร เพื่อคนที่เรารัก เพื่อลูกของเรา เพื่อครอบครัวของเรา หรือเพื่ออะไรก็ตามที่คุณปรารถนาอยากจะเป็นอยากจะไป คุณมีคำตอบในใจอยู่แล้ว โอเค ขั้นตอนที่ 2 คุณจะต้องไปทำความรู้จักกับความกลัว ปัญหาคือคุณชอบกลัวทั้งที่คุณไม่รู้จักหน้าตาของความกลัว คุณจะกลัวเพราะคุณยังไม่รู้นิสัยของความกลัวว่าเป็นยังไง แต่คุณกลัวไปละ วันนี้วาวจะบอกคุณให้เดินก้าวเท้าเข้าไปเลยค่ะ ไปทำความรู้จักกับความกลัว หรือคุณวาดรูปความกลัวของคุณซิว่าหน้าตาเป็นยังไงทำความรู้จักกับมัน ยิ้มให้มัน สักวันนะความกลัวมันจะเลิกติดตามคุณ และคุณก็จะไม่กลัวสิ่งที่คุณบอกว่าคุณกลัวเพราะคุณรู้จักมันแล้ว อันที่ 3 เราต้องมีการเผชิญกับความกลัวซะ จะกลัวทำไม การเผชิญกับความกลัวเป็นการดึงศักยภาพในตัว ดึงความสามารถในตัวของเราออกมาเพื่อที่เราจะลงมือทั้งที่เรากลัว จงลงมือทำทั้งที่เรากลัวไม่ต้องกลัวผิดพลาดอะไร ผิดพลาดแก้ไขและพัฒนาสิ่งนั้นมันจะเติมเต็มและทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ดียิ่งขึ้น อันที่ 4 เราต้องเติมพลังใจให้กับตัวเอง เมื่อความกลัวมันอยู่ในหัวใจมันอยู่ในใจเราแล้วอะเรามักจะพูดบอกว่ากลัวจังเลย ว่ากำลังจะให้คุณกลับขั้วความคิดว่าให้เปลี่ยนมาพูดว่าอ๋อเรากำลังโดนท้าทายความสามารถของเรา มันทำให้เรามีพลังฮึด หรือเราบอกกับตัวเราเองเลยว่า วันนี้ฉันพร้อมละพร้อมที่จะรับมือกับความกลัวที่มันจะเข้ามาไม่ว่าจะช่องทางไหน พูดให้สมองเราได้ยิน พูดทุกๆวันนะคะ ให้เราได้รับรู้ ลองดูซิว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราหรือเปล่า เราจะไม่พูดคำว่ากลัวอีกต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 คือ เราจะต้องกล้าที่จะออกจาก comfort zone หมายความว่าพื้นที่ที่คุณรู้สึก ปลอดภัย คุณจะไม่กล้าที่จะทำอะไร คุณจะกลัวไปทุกสิ่ง การที่เราจะชนะความกลัวมันไม่ได้ทำเพียงแค่ชั่วข้ามคืน คุณจะต้องอาศัยความพยายาม คุณจะต้องอาศัยความต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาความแกร่งของเรื่องของจิตใจ ที่คุณจะเอาชนะความกลัวได้อย่างยั่งยืนหรือได้อย่างตลอดไป นี่แหละวิธีการง่ายๆนะคะ หวังว่า 5 ขั้นตอนจะกำจัดความกลัวความล้มเหลวในใจของคุณ และคุณจะทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกว่าฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว นี่แหละคือความสุขของคนที่ลงมือทำทั้งๆที่กลัว ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert นะคะ แล้วพบกันใหม่กับสาระดี ขอบคุณมากค่ะ